ทำไมคอแห้งบ่อยเนี่ย มีคนโทรมาว่าถ้าอยากได้หลานคืนเนี่ย เอาอะไรมาแลก แกก็เลยจอดรถเพราะว่าคลื่นไม่ดีแกบอกว่าเนี่ยก็ถาม แกก็บอกว่าเฮ้ยผมเป็นหลานเออผมเป็นน้านะ ผมพูดแทนพ่อแม่ได้ไหมผมก็งงว่าว่าเฮ้ย ไอ้พูด ไอ้โจรเรียกค่าไถ่เนี่ย ทำไมมันไม่โทรไปหาพ่อแม่วะ มันไม่มีเบอร์พ่อแม่วะเฮ้ย จะทำชั่วแล้วไม่มีเบอร์พ่อแม่ แต่โทรมาหาน้าได้ แสดงว่ารู้จักน้า รู้จักน้ามีเบอร์โทรน้าได้ยังไง ส่วนน้าก็บอกว่าเขาก็ เสนอเพราะว่าเขาพูดมาแบบ ไม่ชัดเจนว่าเออถ้าอยากได้หลานเนี่ย ให้เอาสิ่งของมาแลก นะครับ พอได้ยินอย่างนั้นน้าเขาก็เลย เสนอทางเลือกว่า ก็แปลกนะทำไมเสนอทางเลือกวันนี้ผมถึงบอกว่าคำเหล่านี้น่าจะปรุงแต่งใหม่นะเพราะมันพูดทีหลัง อีกตั้งยาวนานจึงมาพูดเช่น เอาอะไรมาแลกเนี่ยเอาอะไรมาแลกทำมันต้องคิดว่าการเรียกค่าไถ่ก็ได้เนี่ย นะครับเอาอะไรมาแลกอันนี้เสนอไปว่าหนึ่ง อะไรนะ ให้พ่อบวช หนึ่งให้พ่อบวช เราไม่รู้ว่านี่คือรหัสอะไร ให้พ่อบวช นะครับ แต่สอง ทำกองบุญ เราก็ไม่รู้ว่ามันรหัสนี้แปลว่าอะไร สาม เขาเรียกอะไรเนี่ย เหมือนการเส้นน่ะ เหมือนการเส้นเขาเรียกชื่ออะไรนะผมก็ลืมแล้ว เหล้ายาเหล้าอะไรนะเหล้าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเหมือนเส้นถวายผีอ่ะ อันนี้ถอนรหัสมันคืออะไรไม่รู้แหละ นะครับ ดังนั้น เมื่อคน ต้นสาย ได้รู้ทางนี้แนะนำสามทาง แบบนี้นะ ปลายอ่ะต้นสายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ไปปรึกษา ให้ไปปรึกษาหมอธรรมนะนี่รู้ด้วยให้ปรึกษาหมอธรรมนะ อ่าให้ปรึกษากันดีๆนะครับ แล้วอย่าลืมโทรมาบอกผมแบบนี้ ปรากฏว่าที่ที่รู้ว่าการจะ ไป ไปเส้นของเส้นอะไร พาผีเลยทำนองเนี้ย นัดให้ไปไวด้วยนะ โทรมาวันที่สิบเอ็ดนัดให้ไปเจอกันวัน อ่าหนึ่งทุ่มวันที่สิบเอ็ดครับ เพราะว่ากทาชายนายนี้ก็ขับรถต่อมาถึงบ้าน เล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังให้ตายายฟัง ไม่รู้ว่า คำว่าเซ่นไหว้เนี่ย มันกี่หมื่น มันห้าหมื่นครึ่งแสนหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นรหัส นอกจากเป็นการถอดรหัสได้ นะครับถอดรหัสได้ นะครับ จากนั้นหนึ่งทุ่มวันที่สิบเอ็ด มีบุคคลอ้างขึ้นเขาจริงๆครับ มันไปตรงกับคนเนี้ยน้าคนเนี้ย บอกว่า จะต้องเอาเครื่องเซ่นไหว้ทั้งหมดเนี่ยทั้ง หมูทั้งม้าทั้งไก่ ต้องเอาไป เอาไปเซ่น เวลาหนึ่งทุ่มของวันที่สิบเอ็ด และเวลาหนึ่งทุ่มของวันที่สิบเอ็ด มีข่าวว่าพ่อกับแม่ แอบขึ้นเขาในวัน อ่าในวัน วันอะไร นะครับ ไปขึ้นเขาในวันที่แปดแล้วกัน เอ้ยวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ด อ่าหนึ่งหนึ่งทุ่มวันที่สิบเอ็ด ทำไมมันสอดคล้องกันอย่างนี้ฮะ มันสอดคล้องกัน นะครับ มีคนขึ้นไปหนึ่งทุ่มวันที่สิบเอ็ดจริงๆเห็นไหมครับง่ายๆ วันขึ้นไปวันที่สิบเอ็ดก็คือมันเป็นการนัดหมายเอาของ ไปเซ่น แล้วก็จะได้เด็กที่ยังมีชีวิตคืนมา ใน หรือสักอย่างเนี่ยเพราะว่าเอาไปให้ก็จะได้คืน เพราะว่า แม่ก็บอกว่ายังมีชีวิตอยู่ ถูกต้องไหมครับ แม่ก็บอกว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ทำไม กลับมาโดยไม่ได้อะไร เราพอมาฟังอีกคลิปหนึ่งของน้าต่อเต่า เขาก็อารัมภบทเรื่องเงินครึ่งแสนอ่ะเออเงินครึ่งแสน แลกกับชีวิตเด็ก เงินครึ่งแสนแลกกับชีวิตเด็ก โดยคนที่รับเงินครึ่งแสนไปน่ะ ไม่รู้เลยว่า เด็กเสียชีวิต นะครับไม่รู้เลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเด็กเสียชีวิต เป็นต้น นะครับ และ การพูดเทปนี้คนนอนนาก็พูดเรื่อง มันผิด เขาเรียกว่ามันผิดอะไรอ่ะ คือพูดไม่เป็นไปตามคำพูดเนี่ย เหมือนตกลงกันไม่ได้ เหมือนอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนอะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะว่า น้าต่อเต่า อ้างถึงผิดแผน การผิดแผนนะครับการผิดแผนนะครับ นะฮะ แล้วเขาก็พูดเรื่องเหมือน พูดซ้ำกับเหมือนผู้เสียอ่ะผู้สูญเสียน่ะ ที่ผู้สูญเสียอารัมภบทผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ทำไมไม่ ไม่เอามาส่งทำไมไม่เอามาส่ง ส่วนน้าต่อเต่าก็บอกว่าเห็นไหมมันต้องมีปัญหากัน ที่พูดว่าไม่เอามาส่งไม่เอามาให้เอ้ยมันตรงกันอีกแล้ว ตรงกันอีกแล้ว นะครับ เนี่ย ไม่กี่ เทปที่ผมฟังมาเนี่ย มันเป็นภาพที่ชัดเจนมากกว่าเดิมฮะเป็นภาพที่ชัดเจนมากกว่าเดิม นะครับ ลุงพลอยู่ไหนครับ ที่ผมเล่ามาเนี่ยลุงพลอยู่ไหน ใครรู้ไหมว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดลุงพลอยู่ไหน เดี๋ยว ทางนู้นก็ บางอารมณ์ก็บอกว่า เมื่อครบร้อยวัน ก็บอกว่าไอ้หลอด ไอ้หลอดเป็นคนพัดพราก เป็นคนพัดพรากไปจาก พ่อแม่ ไอ้หลอดคือใครไอ้หลอดเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ไอ้หลอดอยู่บ้านไหน บ้านกกตูมบ้านมะนาวหรือบ้านไหนไอ้หลอดอ่ะ เนี่ยคุณทิ้งหลักฐานไว้หมดเลย แล้วจะให้เป็นลุงพลได้ไง จะให้เป็นลุงพลได้ไงครับ มันโป๊ะแตกหมดแล้วจะให้เป็นลุงพลได้ไง นะครับ นะครับ อ่านะสวัสดีครับคุณวันเพ็ญอ่ามาอ่านนะครับชัดเจนแล้วนะว่าผมย้ำไม่กี่ตัวอย่างเนี่ยย้ำไปย้ำมาก็ไม่มีลุงพลอยู่ฮะ นะครับ สวัสดีครับแอดปุ้ยครับสวัสดีครับคุณครูนะครับคุณมณีพรคุณเดือนเพ็ญคุณพีรพะ ใช่ไหมคุณสมคิดคุณที่ดินฟินฟินนะครับคุณมาเรียมนะครับ เดี๋ยวนี้คุณแม่รวยจังวันแรกที่ลูกหาย แม่มีเงินติดตัวอยู่สาม สามร้อยบาท เออนะโอ้นะ <laughs> นะครับสวัสดีครับนะแอด เรื่องจริง Channel นะครับนะครับคุณพาคุณพอลนะฮะ คุณพอล นะครับ คุณพัทรมนนะครับพุทธคุณพัทรมนคุณ สจีวันนะครับคุณมาเรียมนะครับบอกว่า นางแสดงค่ะวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสอง เช้านางได้ขึ้นไปดูลูกของนางบนเขารู้ กันเอง น้องชายของนางค่ะอาจารย์ อ๋อรู้กันกลับใช่ไหม นางก็รู้ว่า ลูกของนาง น่ะได้ตายแล้วอืมนะฮะ เดี๋ยวความจริงก็ปรากฏครับ คนพวกนี้จะมีความทุกข์มากนะครับที่กลัวว่า ต้องสำรวจพวกเขาต้องสำรวจตลอดนะ ว่ามีใคร มารู้จักพวกเขาตอนนี้ไหมนะครับแบบนี้นะ นะคุณรักเธอ คุณปุ้ยคุณสมพัฒน์นะครับ คุณฮัก ฮักอะไรอ่ะ คุณฮักนันเหรอฮะ อ่านผิดขออภัยเนาะ <laughs> คุณแอปเปิลครับสวัสดีครับ นะฮะ มิมิสเตอร์มีนะครับคุณรักเธอพัทยานะครับคุณพันนีนะครับ คุณจุจา จุราวดีคุณซัมซุงนะครับ คุณพรประภา คุณแอปเปิลนะครับคุณสุรีรัตน์ คุณเกรซ สหา สหะนะฮะ คุณมาลินะครับคุณแอดสุภาวดีนะครับ พวกเขาอยากจบแค่น้องหาย ตายเผาได้เงินบริจาคเออนะ นะแล้วก็คุณปวีณาคุณ บี เอ็น เค นะครับ นะครับ ความดีลุงพลนะฮะ ความดีลุงพลจะให้ลุงพลชนะ ในคดีนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเรื่องจริงมันชัดเจน ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยรู้ สิ่งที่เรารู้มาจากพวกเขาพูดครับ พวกเราแค่ไปลื้อมาฟัง ไปลื้อมาฟัง ผมเห็นอันหนึ่งครับผมเปิดไปดูของคุณช่างแม่งนะ คุณช่างแม่งเขาเอาเขาเอาคนที่มา เอาเขาไปด่า <laughs> ผมก็เลยรู้ว่า ผมก็เลยรู้ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันบ้า คือเขานั่งมโน เขาหาว่าคุณช่างแม่งเนี่ยไม่รู้เป็นใคร คุณช่างแม่งเนี่ย เป็นคน สนับสนุนแล้วก็เป็นคนเขียนบทเหมือนเหมือนกับว่าให้คุณช่างแม่งเนี่ยมามาเป็นเจ้าภาพให้ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลทั้งหมดเนี่ย ต้องทำตามคุณช่างแม่งว่างั้นเนี่ย ถ้าใครได้ได้ยินนะโอ้ ขำเนาะนี่แหละครับขบวนการใส่ร้ายมันเป็นอย่างนี้จริงๆมากล่าวหากันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย <laughs> การที่ คุณช่างแม่งไปสนับสนุน ไปสนับสนุนสมาชิกเนี่ยเพราะ YouTube เขาให้ ยูทูบเบอร์สร้าง สมาชิก ด้วยการเสีย เสียค่าสมัครใครจะบ้าไปเสียค่าสมัครสมาชิกถ้าเขาไม่ชอบ นะครับถ้าเขาไม่ชอบนะครับ ดังนั้นก็คุณช่างแม่งก็ พูดมานานแล้วว่า จะสนับสนุน นะทุกคนด้วยซ้ำนะครับที่มาเป็นยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล นะครับ ถ้าใครเปิดสมาชิกไว้ คุณช่างแม่งก็จะไปสมัครทันทีเป็นต้น แต่นั้นฝั่งตรงข้ามเขาฮะเขากลัวแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามกลัวคุณช่างแม่งนะครับ แล้วก็ เรียกว่า พอคิดไปพี่มาพวกนั้นก็ นะ คงจะ รู้สึกแย่นะนะครับ นะฮะ อ๋อจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ดังนั้นการยืนยันว่าลุงพลคือคนดีคนหนึ่งในสังคมด้วยนะ ความดีรักษาเขาไว้ครับ ถ้าเขาไม่ดีเขาต้อง ดื่มเหล้า สุรานารี ผู้ชายนิสัยผู้ชายเวลาเขาพูดกันเอ้ยถ้าไม่มีอย่างเงี้ยมึงอย่าเรียกตัวเองว่าผู้ชาย <laughs> นะครับ นะครับ ที่ไหนได้การทำก็คือ ถ้าใครมีความรับผิดชอบมีภาระ ถ้าเขาเลิกเหล้าบุหรี่ได้ก็เป็นการดี นะครับ นะดังนั้นน่ะ ความดีของลุงพลก็เหมือนคนหนึ่งในสังคมทั่วไปที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ไม่ได้ว่าคนสูบบุหรี่ไม่ดีนะครับหมายความว่า เขามีการพัฒนาตัวเองตามขั้นตอน นะครับ นะตามขั้นตอนนะครับดังนั้น การยืนยันว่าคนนั้นดีไม่ดีเนี่ย ผมว่าสามารถสัมผัสได้จิตอาสา ขนาดเกิดเรื่องมาเกือบสองปีเนี่ยลุงพลเท่านั้นครับที่ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ไม่เคยหลบเลี่ยง นะครับ อ่านะครับ แล้วก็เขาก็ต่อสู้เขาถูกกระทำย่ำยีแต่เขาก็ลุกขึ้นมาได้เขาลุกขึ้นมาได้ และเขาก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองจนถึงวันนี้ นะครับ พัฒนาตัวเองจนถึงวันนี้ และความดีที่เขาไม่เคยทำไม่ดีมาตลอดนี่แหละครับที่เป็นข้อมูลที่ศาลยืนยันว่า ประวัติดูประวัติแล้วอ่ะ ไม่เคยทำความผิด นะตามที่ มีปรากฏไว้นะครับ นี่คือสิ่งที่การันตีว่าลุงพล รอดมาเพราะความดี ความดีของเขา นะครับ จำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามก็ถูก นะครับ เขาเรียกว่า ไม่สั่ง ลงโทษ ไม่สั่งให้ลงโทษนะครับ ทุกคนก็ ทุกคนก็ได้รับความเมตตา ได้รับความเมตตานะครับ มันก็คือตบหน้าฝั่งตรงข้ามเลยนะครับนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเรื่อง จะรื้อไม่รื้อเนี่ย ก็ต้องรอตามขั้นตอนเพราะว่า ศาลเปิดช่องให้นะครับ ศาลเปิดช่องให้อ้าวท่านมีอะไร ก็มา เพิ่มเติม นะครับก็มาเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้นะฮะ ถึงพันอ๋อถึงพันแล้ว <laughs> ถึงพันแล้วนะ ช่องเล็กยังเจ็ดร้อยอยู่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ นะครับ ดังนั้นพวกเราสบายใจได้ครับส่วนตัวนะ ส่วนลุงพลผมผมถือว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ อย่าไปซีเรียสอย่าไปนับให้มันลำบากใจว่าเรา ได้สองได้สามได้สองได้สามแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปนับเพราะว่ายังไงลุงพลก็ไม่ทำผิดอีกอยู่แล้ว นะครับก็ให้มันเป็น ขั้นตอนกิจกรรมทั่วไปแล้วกัน นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถือว่าการไม่ได้ถูกทำโทษเข้าคุกเนี่ย เราก็ได้ทำหน้าที่ของคุณพ่อ นะและสามีและคุณพ่อ ต่อไปปกติ ต่อไปปกติเลย นะครับ นะ ส่วนอีกคดีหนึ่งผมเชื่อว่าลุงพลมั่นใจเพราะว่าลุงพลไม่เคยหลบหนีหลบลี้หนีหน้า ไม่เหมือนใครกันว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่เคยปรากฏหน้า มีแต่หลบหนี นะนะมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ นะมันก็ต่างกันอยู่แล้ว สวัสดีครับท่านอาจารย์สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับนะฮะ นะนะครับ จะ รอลงอาญาสองปีก็ถือว่านานนะครับแต่ว่า ถ้าเราอยู่ปกติทั่วไป ไม่ไปทำผิด ไม่ไปทำผิด ก็ไม่มีอะไรนะก็มีอะไรนะครับ ลุงพลไม่ได้ทำผิดนั่นแหละครับ นะครับ เที่ยงคืนพอดีเที่ยงคืนพอดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้มาย้ำนะครับ มาย้ำมาย้ำความดีของลุงพลทำให้ลุงพล ศาลเมตตาลุงพล ศาลเมตตาลุงพลตัวบทกฎหมายก็ว่าไปตามนั้นนะ นะครับ แต่ยังมีช่องทางในการยื่นอุทธรณ์อยู่นะครับ ผมเชื่อว่าทีมทนายยื่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะเป็นผลดีนะครับนะฮะ นะฮะ ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ เพื่อนพี่น้องแอดมินทุกท่านอ๋อนะครับที่มารับฟังนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ทั้งสองช่องนะครับ วันนี้เราก็ตามเรื่องกันทั้งวันเนาะ เราก็ขอให้ท่านได้พักผ่อนเนาะ พักผ่อนให้สุขภาพแข็งแรงนะครับนอนให้เต็มที่นะครับผมนะครับเพราะว่าวันนี้เราติดตามมาแล้วนะครับเราพรุ่งนี้เราก็ค่อยว่ากันเนาะนะครับส่วนใครที่ ตาแข็งจริงๆไม่ใช่ตาชานแข็งนะ <laughs> เรียกว่าตามันไม่รู้สึกจากหลับก็ อาจจะมี ยูทูบเบอร์พวกเราขึ้นก็ฝากกรุณานะครับไป ไปกดติดตามไปฟังเนาะนะครับ ส่วนอาจารย์ก็ลืมตาจะมีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ ทั้งสองช่องครับนะครับ